จบไปแล้วพี่น้องสำหรับคอนเสิร์ตยักษ์ Festival เมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ คอนเสิร์ตจบไปแล้ว แต่ว่าเรื่องราวเรื่องดราม่าบนโลกโซเชียลตอนนี้ยังบ่จบนะคะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตยักษ์มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ เป็นเรื่องอีหยังวะติเอ้าบ่าวโจลองเว้าเบิ่ง
ครับผมก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนาะครับพี่น้องก็คือเป็นปลัดอำเภอบางปะกงเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงบอกว่าจังซี่ครับพี่น้องบอกว่าณตอนนั้นที่ว่าผู้จัดไปขออนุญาตจัดงานขออนุญาตใช้เสียงเพิ่นอนุญาตให้แค่เที่ยงคืนครับก็คือ
ค่ะ อืม
24นาฬิกาเนาะให้ใส่เสียงแค่นั้นให้จัดงานแค่นั้นครับแล้วทางผู้จัดเพิ่นก็คือรับรู้แล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้ยังมีการโปรโมตต่อบอกว่าแสดงสอดแจ้งว่าซั่นครับพี่น้อง
อืม อืม
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้แจ้งไปแล้วนะครับทางปลัดอำเภอได้แจ้งให้ผู้จัดทราบแล้วแต่ว่าเพิ่นก็สิรอเบิ่งว่าทางผู้จัดเพิ่นสิไปแก้ไขจั่งใดสิไปปรับเปลี่ยนแผนของเพิ่นจั่งใดแต่ก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องก็คือมีการยืนยันว่าจะแสดงคอนเสิร์ตจนสอดแจ้ง
ค่ะ
ตอนขายบัตรก็แจ้งให้พี่น้องที่ไปซื้อบัตรบอกว่าสอดแจ้งพี่น้อง
ค่ะ
แล้วที่นี่มันเกิดเรื่องเล่าดราม่าขึ้นมาตรงที่ว่าพอถึงเวลาตีหนึ่งตีสองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บางปะกงก็ได้รับแจ้งบอกว่าเสียงดังรบกวน
มีชาวบ้านร้องเรียน
มีชาวบ้านร้องเรียนเข้าไป
ค่ะ
ทางคุณตำรวจก็เลยเดินทางไปตอนตีสอง
ค่ะ
ไปถึงก็คือไปแจ้งให้หมอลำเพิ่นลงตอนตีสามเนาะก็คือตอนนั้นก็คือเป็นคิวของแสงทองฟินแลนด์พอดีกับคุณแพรวพราวแสงทองก็ได้กำลังร้องเพลงอยู่ได้สองเพลงนะครับทางตำรวจก็บอกว่าให้พอจบเพลงนี้เนาะก็ให้ลงจากเวที
ค่ะ ให้หยุดทำการแสดง
แมนครับ
ค่ะ
แล้วพอที่นี่แพรวพราวแสงทองกับประกาศออกไม่เนาะครับเนาะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นสั่งให้หยุดแล้วเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนแฟนคลับอยู่หน้าเวทีเกิดความบ่พอใจครับเพราะว่าบางคนเดินทางมาไกลบางคนก็เพิ่งไปถึงตอนตีสองนี่เองเพิ่งซื้อบัตรเข้าไปยังฟังเพลงบ่ได้เพราะหาเพลงเลย
ค่ะ อ๋อเพราะว่าเพิ่นตั้งใจไปเบิ่งแสงทองฟินแลนด์นะคะ
แมนครับก็เลยมีการเรียกร้องขอเงินคืน
อืม
พอขอเงินคืนแล้วก็บ่มีการตอบรับใดๆจากคนขายบัตรหรือว่าทาง
ผู้จัด
ผู้จัดเพิ่นก็เลยแบบประมาณว่าบ่พอใจก็เลยมีการขว้างปาสิ่งของขึ้นไปบนเวทีแล้วก็มีการพังสังกะสีอยู่ข้างหน้าเนาะพังหม่องตัวที่เก็บตั๋ว
อ๋อ อืม อืม อืม
แล้วก็อาจจะลามไปถึงไปทำลายรถตำรวจที่จอดอยู่หน้างานครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ออกมาบอกว่าอาจจะดำเนินคดี กับผู้ที่ว่าทำลายรถตำรวจอันนี้อาจจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับผม
อื ม ค่ะค่ะ
นี่แหละครับแล้วกะทางคุณแพรวพราวแสงทองเนาะครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดหลายๆครั้งแล้วในจะเป็นทางผู้จัดการเพิ่นก็คือคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ก็ออกมาไลฟ์สดก็บอกว่าชี้แจงและก็อธิบายเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวบอกว่ามันบ่แม่นความผิดของเพิ่นเพิ่นตั้งใจมากเพิ่นอยากแสดงเต็มที่แต่ที่นี่มันเกิดณตอนนั้นบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปร้องเรียนอิหยังเรื่องหยังสั่งให้
ค่ะ
หยุดแสดงตอนตี 3เพิ่นก็ออกมาชี้แจงบอกว่าบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นอย่ามาทัวร์ลงที่เพิ่นแหมเพิ่นบ่ได้เป็นคนผิดไม่เกี่ยวกับศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
ใดๆแล้วก็คืออยู่ที่ผู้จัดกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นคุยกันทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาเว้าแล้วครับพี่น้องก็บอกว่าจังซี่ล่ะบอกว่า เพิ่นอนุญาตให้แค่เที่ยงคืนครับอนุญาตให้แค่เที่ยงคืน
ค่ะ 24นาฬิกาเพิ่นว่าเนาะคะเนาะ
แม่นครับแต่ว่ายังมีการยืนยันว่า จะแสดงสอดแจ้ง
อืม
แล้วพอที่นี่มีคนร้องเรียนเข้าไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิดสน.เลยก็ได้ไปที่
งาน
งานนี้ครับแล้วก็ไปสั่งให้ยกเลิกครับพี่น้อง
งานยักษ์ อืม
แล้วที่นี่ก็เห็นว่าทางเพจยักษ์เฟสติวัลก็ได้ออกมาชี้แจงอีกแล้วครับออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากเกิดกรณีนี้เนาะครับเนาะเพิ่นออกมาบอกว่ายักษ์เฟสติวัล
ค่ะ
กราบขออภัยแฟนเพลงทุกท่านมาณที่นี้โปรดรอฟังแถลงการอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ครับ
อืม อ๋อค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องนี้นะคะเพิ่นก็คงบ่ได้นิ่งนอนใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิออกมาแถลงอีกทีหนึ่งอยู่แต่อันนี้คือเฮามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับผม ครับ ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่นะคะทางหน่วยงานที่เพิ่นได้ไปขออนุญาตเนาะมื้อนี้เนาะเรื่องการ เกี่ยวกับผู้จัดเพิ่นก็สิออกมาแถลงอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ แม่นครับเฮาก็รอฟังแถลงจากผู้จัดเนาะครับเนาะว่าเพิ่นว่าจะชี้แจงและก็อธิบายเรื่องนี้ว่าจั่งใด
ค่ะ
ใดๆแล้วก็เฮาก็เห็นใจแฟนคลับบางคนเพิ่งเข้าไปซื้อบัตรตอนตี
แม่น
2ตี 3แล้วก็ซื้อบัตรในราคา300บาทเพิ่นแค่ได้เพิ่นบ่พอใจเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ยืนเลยเพิ่นว่าบางคนยังบ่ได้หาหม้องนั่งเทื่อครับพี่น้อง
อืม ค่ะ
ก็มีการแจ้งยกเลิกแล้วเพิ่นก็บ่พอใจและอีกอย่างหนึ่งก็เห็นใจทางหมอลำทางแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
ทัวร์ไปลงที่เพิ่นคนไปสาบเพิ่นหลายอันนี้ก็ขอให้เห็นใจเพิ่นนะครับมันบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจคุณแพรวพราวแสงทองและก็แสงทองฟินแลนด์เด้อครับเด้อ
แม่น ค่ะ
อาจจะประมาณว่า มันไปโดนเวลาของเพิ่นพอดีแหม
อืม
ถูกที่แต่ไม่ถูกเวลายังไม่สีนะพี่น้องครับผม นี่แหละครับพี่น้องเฮาสองคนนะครับบ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวอุบล ก็ได้ออกมาชี้แจงเว้าให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเนาะ
ค่ะในสิ่งที่เราได้รับรู้มาเนาะ
ว่าทาง แม่นครับว่าทางเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเพิ่นจะออกมาอธิบายให้เฮาฟังเร็วๆนี้ครับผม
ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้จัดนะคะเพิ่นได้แถลงแล้วว่าเกิดอิหยังขึ้นนะคะ
ครับ
บ่าวโจ้ เฮาสองคนนะคะก็สิมาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันอีกนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องติดตามไว้เด้อครับเด้อเพจบ่าวโจดีไซน์เพจโจดีไซน์กับเพจสาวอุบลเนี่ยพี่น้องฝากกดติดตามไว้เลยเฮามีความเคลื่อนไหวอีหยังเพิ่นออกมาชี้แจงว่าจังไดเฮาสิฟ้าวมาเว้าข่าวให้พี่น้องฟังครับพี่น้อง
แม่นค่ะสิให้
อ้าวมื้อนี้เฮาสองคน
ก็สิให้พี่น้องได้รับรู้
ฮะ ครับ
แบบ เร็วที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะบ่าวโจ้มีหยังสิเว้าอีกบ่
ครับ บ่มีแล้วพี่น้อง
บ่มีแล้วอีกบ่มีแล้วแม่นบ่เฮาสิไปเบิ่งหมอลำเด้อทีนี้
อืม เบิ่งใส่
เออสิไปเบิ่งหมอลำพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะเฮาสองคน
โอเคครับ
บ่มีอิหยังเว้าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปเบิ่งหมอลำก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับผมหมอลำซิ่งครับตอนเที่ยง
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเฮาเว้าผิดหรือว่าอิหยังก็สร้างนะคะพี่น้องขอคนละคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ
ครับผมด่าเฮาได้นะครับด่าได้แต่อย่าแรงนะพี่น้องนะ
<laughs> ค่ะ
คันแฮงเฮาลบเด้อ <laughs>
อ้าย บ่มันเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนได้เฮ็ดคลิปให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะเว้ามาหลายแล้วบ่าวโจ้เพิ่นสิเบื่อ
แม่นครับพี่น้อง
ค่ะ ลาพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย